สวัสดีครับ ก็ วันนี้มาสอนทำพัดนะครับสำหรับตรงนี้ แต่คราวนี้ ชุดที่เราลืมพูดไปก็เป็นเรื่องของกล่องนะครับ กล่องเนี่ยสำคัญมากเพื่อสร้าง ความรู้สึกว่า มันเป็นสีดำหรือว่ามันเป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีน้ำเงินทั้งสำรับเป็นสีน้ำเงิน แต่สุดท้ายเนี่ยเราจบด้วยการเปลี่ยนสีก็คือสีที่มันตรงข้ามกับกล่องเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยกล่องเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญทางด้านจิตใจนะครับ ก็ยังไงก็เอาไว้ด้วยละกันนะครับ ผมลืมบอกไปในชุดก่อนๆแต่ว่าอันนี้ ไม่เป็นไรครับ คราวนี้เนี่ย หลังจากที่เราเตรียมพร้อมแล้วเนี่ยนะครับ เราพึงระลึกเสมอว่า เรามีไพ่4ใบที่สีต่างเนี่ยอยู่ด้านล่างของสำรับนะครับ เพราะฉะนั้นหลายคนทำพัดนะครับ ก็คง นะครับ ก็คือทำกันเป็นอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวถ้าไม่เป็นเดี๋ยวผมสอนนิดนึงนะครับ แต่คราวนี้ ถ้าเกิดเราทำพัดโดยที่ไม่ได้ ทำแบบปกติเนี่ยนะครับ ไพ่มันก็จะแหลมออกมาอย่างนี้ มันก็จะโผล่ นะครับ เพราะฉะนั้นที่ผมแนะนำเนี่ย ก็คือให้ทิ้งนะครับ ก่อนที่จะเริ่มทำเนี่ย ให้ทิ้ง บล็อกก็คือ ช่วงล่างเนี่ยไว้นิดนึงนะครับ แล้วค่อยๆทำตามปกติ นะครับ มันก็จะช่วยบังนะครับ ไอ้พวกสีแปลกๆเนี่ยได้นะครับ ก็จะช่วยบัง แต่อันนี้เนี่ยมันจะเห็นเพราะว่า มันเป็นขาวทั้งหมดเลย แต่ถ้าเกิดเป็นไพ่แดงกับน้ำเงินปกติเนี่ยขอบมันจะขาวอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนว่าเป็นไพ่น้ำเงินหรือว่าไพ่แดงทั้งหมด ถ้าเราจะเลือกใช้ แต่นี้ยังไงมันก็เห็นนะครับ เพราะว่าไพ่มันขาวทั้งใบนะครับ แต่นี้ทำให้ดู ก็คือทิ้งบล็อกไว้นะครับ1บล็อก แล้วก็ลูดจากด้านบนเนี่ยไปนะครับ ลูดจากด้านบนไป นะครับ ไพ่ก็จะนะครับ ก็โชว์2หน้าได้ปกติ นะครับ แต่ของผมเนี่ยไม่ต้องการให้ผู้ชมเนี่ยจำแจ็คด้านล่างได้ เพราะฉะนั้นผมก็จะโชว์ด้านหน้าเนี่ยเร็วนิดนึงนะครับ นั่นเอง แล้วก็จะไม่ให้ผู้ชมเห็นว่ามีเอ็ดอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ เราก็จะโชว์ด้านหน้ากับด้านหลังสลับกันเร็วนิดนึงนะครับ ให้อันนี้โชว์แค่สีนะครับ ในเรื่องของการทำพัดว่า จุดประสงค์ผมก็คือเพื่อให้ผู้ชมเห็นว่ามันเป็นสี ในวิดีโอที่ถ่ายไปก็คือให้มันเห็นว่าเป็นสีน้ำเงินจริงๆ นั่นเองนะครับ ทั้งหมด ส่วนคราวนี้การทำพัดสำหรับคนทำไม่เป็นนะครับ ก็แล้วแต่คนถนัดนะครับ ก็คือ จับนะครับด้วย2นิ้ว แล้วก็นิ้วโป้งนะครับ จับไว้แล้วก็ เอามือนะครับลูด นะครับ ถอยมานิดนึงนะครับ หยิบถอยมาให้ชนตรงนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ลูดนะครับ มันก็จะเป็นพัด แต่สำหรับผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมจะ bevel ไพ่นิดนึงนะครับ ก็คือการทำให้ไพ่มันเอียงก่อนนะครับ ประมาณนี้ เพื่อที่จะ ไพ่มันจะ สำหรับโดยส่วนตัวคือมันจะรู้สึกดีกว่า มันจะ สวยออกมาสวยกว่านั่นเองนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว นะครับ ก็ ทำพัดนะครับแล้วแต่สะดวกนะครับบางคนจะใช้นิ้วชี้ก็ได้นะครับ จะใช้นิ้วชี้ก็ได้นะครับมันก็จะเป็นพัดเหมือนกันหรือว่าจะใช้นิ้วโป้งก็ได้ครับแล้วแต่สะดวก นิ้วโป้งเรียก thumb fan นะครับ นิ้วชี้นี่ผมทำเองนะครับผมเรียกว่า index fan แล้วกัน <laughs> นะครับนี่ก็คือเป็นการทำพัดนั่นเองนะครับ